เดี๋ยวได้ทิ้งเหรอ
เป็นตุ๊กตาหน้ารถน่ะ แม่นั่งหลังเป็นแจ๋วไปเลย นี่นะคะว่ายน้ำกลับมาค่ะแต่นี้น้องนั่งหน้าตลอดค่ะ ค่ะหมาหมดแรงค่ะ จะหลับแล้วว่ารถติดแค่นิดหน่อยหมาจะหลับแล้วค่ะ โอ้ยดูค่ะนี่ค่ะ สบายหมาเป็นคุณนายค่ะ
เหนื่อยไงว่ายน้ำเหนื่อย
ไอ้วันนี้น้องน้องว่ายน้ำเหนื่อย ถ้าไม่ได้เชือกล็อกไว้น้องก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงจากสระอยู่นั่นน่ะ อ่ะอ่ะน้องนอนไปค่ะถึงบ้านแล้วแม่ปลุก น็อกค่ะ กลับมาบ้านกินข้าว เรียบร้อย แล้วก็เอาขึ้นมาข้างบน น็อกค่ะ วันนี้เพลีย เพราะว่าได้ว่ายเต็มที่แม่โอ๋อะให้พี่เลี้ยงอะเขาเขาจะมีเชือกจูงที่แบบยาวๆ แล้วมัดไว้กับสระใช่ปะเพื่อที่ไม่ให้พาเพลินหนีอะให้วิ่งให้ว่ายว่ายอยู่กับที่อะค่ะ นั่นแหละ ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีไงมันก่อนขึ้นนะมันก็เลยได้แบบอยู่ในนั้นน่ะ ใช้พลังขาหลังนานไง ก็เลยน็อกเลยค่ะ หลับแล้วหมดแรงแล้ว โอ้ยฉอละอ๋อโหทำเป็นไม่มีแรง โดนล่ามไว้กับสระให้ตีขา
เหนื่อยเลยอยู่ขาสั่นเลย
ขาสั่นเลย พี่เขาทำแค่สิบนาทีเอง แม่สั่งพี่เขาเอง สิบนาทีเองตอนก่อนขึ้นน่ะ
สงสารมันแรงกับรถ
ป้า ป้าเขาบอกสงสารลูกทนดูไม่ได้ก็เลยเข้ามา แม่โอบอกเองว่าให้น้องเขาอะเอาเชือกมาเกาะไว้กับสระดึงไว้ไม่ให้จ่อยนั้นจะได้บริหารขาไงคะ แล้วมันก็มองหน้าป้าเหมือนประมาณว่าเมื่อไหร่จะปล่อย <laughs> ไปดูดิ โอ๊ยตายแล้วพ่อพาน ให้ป้าไปอาบน้ำก่อนไปลูกป้าป้า ไปนะป้าอาบน้ำก่อนนะอ่ะป้าป้าไปได้เลยป้าอย่าอย่าเอออย่าเล้าหรือเพราะว่า เดี๋ยวมันจะนาน ลูกจะรอนาน อ่ะป้า ไปนะป้าให้ป้าอาบน้ำก่อนป้าอาบน้ำก่อน เออ
ให้ออกมาให้นะ อาบน้ำก่อนนะ อาบน้ำก่อนนะ
ไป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  ป้าอาบน้ำก่อน มองแต่จ้องไปแต่ที่คาง โอ้ย โอ้ยไม่ไหวรอ
รอ ช้า สองคำพอ นะ รอ ช้าช้า
อ่าไปให้ป้าไปล้างมือไปแล้วก็นอนได้แล้วหมดเวลานะวันนี้เหนื่อยมาแล้วทั้งวันนะ
แล้ว
ไป